สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับหนุ่มกรีดยางอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้หนุ่มกรีดยางจะมีเทคนิคดีๆให้กับพี่ๆชาวสวนยางได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยววันนี้หนุ่มกรีดยางจะมาแนะนำเทคนิคการลบมีด ที่เดือยบิ่นอย่างนี้นะครับ ให้กลับมาเดือยมีดสวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังกันเลยครับ หินที่ใช้ก็จะเป็นหินกลางนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ อย่างแรกครับ เดี๋ยวจะแนะนำช้าๆนะครับ ให้ถูชิดร่องนี้เลยครับร่องเดือยเลยครับ ตรงพุงนะครับ ชิดไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากพุงก่อนนะครับ ถูยกหินเล็กน้อยนะครับ เวลาถูถูอย่างนี้นะครับ ถูกวาดเข้ามาใน ถูกวาดเข้ามาในอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่หูมีดนะครับ หูมีดก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าร่องอย่างนี้ครับ แล้วก็ถูกวาดเข้ามาใน ถูกวาดเข้ามาใน อย่างนี้ครับ ถูกวาดเข้ามาข้างในอย่างนี้ เห็นไหมครับ เป็นรูปทรงแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนต่อสามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ